สำหรับไผหลายๆคนที่ตอนนี้กำลัง มีคนคุยหรือว่ามีคนคบมาอยู่ได้สักระยะหนึ่งเนาะจ้ะ แต่ก็เกิดความลังเลเกิดความสงสัยในตัวของคนคนนั้นว่าเฮาควรสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ดี หาเหตุผลจ้ะที่เฮาสินำมาตัดสินคนที่เฮากำลังคุยกำลังคบอยู่ว่าควรสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ดีมาฟังกันเลยจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Esan Pasaab Chanel ช่องที่มีสาระดีๆน่ารู้ที่มาแบ่งปันมาแชร์เล่าสู่กันฟังนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้มาดามก็มีสาระดีๆมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะก็เป็นเวลานานแล้วที่มาดามกะ บ่ได้อัดคลิปมาก็ตอนนี้ก็เพิ่งมีเวลานะจ๊ะเพราะว่า ก็ผ่าตัดมาอืมก็เลย บ่ค่อยสิมีอารมณ์เพราะว่าแผลมันก็ยังหายบ่ดีคักแต่ว่ามื้อนี้มาดามก็ มีหัวข้อหัวข้อหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องอยากมาเล่ามาแชร์สู่กันฟังตอนนี้อาจจะมีไผหลายๆคนนะจ๊ะที่กำลังมีความรักกำลัง in love อืมมีคนคุยบางคนก็อาจสิมีแบบไว้เลือกไว้หลายๆตัวเลือกมีหลายๆคนเนาะจ๊ะแต่มามื้อหนึ่งสักพักหนึ่งก็เริ่มแบบว่ามีความลังเลมีความสงสัยว่าเอ๊ะคนที่เฮาคบอยู่นี่เป็นจั่งใดอืมรู้สึกแบบสับสนนะจ๊ะพี่น้องรู้สึกสับสนในตัวเองว่าควรสิไปต่อดีบ่หรือควรสิพอแค่นี้ดีกับคนคนนี้หาเหตุผลนะจ๊ะพี่น้องที่สิมาใส่ในการตัดสินใจว่าควรสิไปต่อหรือควรสิหยุดความสัมพันธ์กับคนคนนี้ดี เฮามาฟังหัวข้อแรกกันเลยเขาบ่พร้อมนะจ๊ะพี่น้องบ่พร้อมที่สิหยุดที่เฮาก็คือเว้าง่ายๆก็คือว่ามันบ่หยุดเจ้าชู้อืมขณะที่มันยังคบเฮาอยู่มันก็ ยัง บ่บ่หยุดอืม ยังไปมองยังไปคุย เฮาก็แอบไปรู้ว่าเขายังมีคุยหรือว่า ซ่อนผู้หญิงไว้นะจ๊ะอืม อันนี้แหละจ้ะขนาดว่า พึ่งตอนแรกได้นี่ขนาดที่ยังกำลังพึ่งคบกันยังบ่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันเลยเขายังบ่สามารถที่จะหยุดความเจ้าชู้เออยังบ่สามารถที่จะหยุดอยู่ที่เฮาได้เพราะฉะนั้นแล้วนับประสาหยังถ้าตอนไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเฮาสิเป็นมีแต่ฝ่ายที่เจ็บช้ำน้ำใจนะจ๊ะอืมเฮาควรตัดไฟแต่ต้นลมเออหยุดความสัมพันธ์ซะก่อนที่เฮาสิเสียใจไปมากกว่านี้ แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะจ๊ะพี่น้อง บัดทีนี้มาเบิ่งข้อที่สองก็คือ เฮาคบมาได้สักพักหนึ่งแล้วมันรู้สึกว่า เหนื่อย เหนื่อยแล้วก็บ่สบายใจเออแล้วก็เฮ็ดให้เฮานี่มีเกิดเกิดแต่ความเครียดนะจ๊ะ เฮ็ดให้เฮามีความวิตกกังวลคิดหลายเกี่ยวกับคนคนเนี่ย เออบ่ได้มีความสบายใจหยังเลยที่เราจะสิสร้างเรื่องสร้างราวมาให้เฮาคิดอยู่ตลอดเวลาคือว่า บ่โกหกเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งพอเฮาจับได้ก็ ไอ้เว้าไปเรื่องอื่นแบบนี้เนาะจ้ะขนาดว่าช่วงโปรโมชั่นเนี่ยอืม ก็ยังเป็นแบบซี้แล้ว นับประสาหยังถ้าไปใช้ชีวิตต่อไปในระยะยาวแฮ่งสิเครียดหนักไปกว่านี้อีกเออ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้อง หยุดความเครียดของเฮาไว้พอแค่นี้นะจ๊ะกับคนคนนี้เออถ้ามัน อยู่นำกันแล้วมันบ่มีความสบายใจก็ควรต่างคนต่างเดินไปดีกว่าอืม แล้วก็ข้อสามก็คือว่าเขาบ่ชัดเจนกับเฮาบ่ชัดเจนจั่งใด บ่ให้เฮานี่ออกไป ไอ้สู่สายตาของอัน สังคมนะจ๊ะบ่แม่นว่าสิเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บ่เปิดเผยนะจ๊ะเออแบบเก็บเฮาไว้อุบอิบซ่อนเฮาไว้แบบนี้คือรู้กันอยู่สองคนแบบนี้ บ่เอาออกสื่อโซเชียลเออบ่ว่าสิเป็นทาง Facebook หรือหยัง Instagram อิหยังต่างๆนานาเนาะบ่ให้ไผรับรู้เลยคือลักษณะแบบนี้น่ะคือเขาบ่ชัดเจนกับเฮาเออ แล้วก็มาข้อที่สี่ก็คือเขาบ่ให้เกียรติเฮานะจ๊ะเออ การที่ คนคนหนึ่งที่เขาคบกับเฮาแล้วเนี่ยเขาบ่ให้เกียรติเฮาเนี่ย ทำลายจิตใจเฮาอืมให้เฮาได้เสียใจหรือทำให้เฮาเสียหน้าเสียตาต่อ ไอ้ สังคมนะจ๊ะอืม บ่ให้เกียรติเฮาเลย ก็ถือว่าคนคนเนี่ย บ่ให้ความเคารพอืม ในตัวของเฮา เพราะฉะนั้นแล้วการที่เฮาคบไผสักคนแล้วเขาบ่ให้เกียรติบ่ให้บ่ให้ความเคารพ กับตัวเฮานะจ๊ะ เฮาก็ต้องคิดแล้วเออ ว่าถ้าอยู่ต่อไปเขาก็สิมีแต่ เฮ็ดให้เฮาเจ็บช้ำน้ำใจเออย่ำยีเฮาข่มเหงเฮากดขี่เฮานะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ควรหยุดความสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้เออบัดนี้มาเบิ่งข้อที่ห้าก็คือข้อสุดท้ายนะจ๊ะก็คือเขาบ่แคร์เฮาเลย บ่ว่าเฮาสิ เฮ็ดจั่งใด เออเขาก็บ่เคยสิแคร์เฮาเลยเฮาสิมีความแบบว่าน้อยหรือว่าน้อยใจหยังเขาก็บ่ได้คิดบ่ได้แคร์เฮาว่าเฮาสิรู้สึกจั่งใด เออคือว่าสมมุติว่ามื้อนี้เฮาเนี่ยอยากออกไปกินข้าวข้างนอกหรือว่าอยากจะออกไปใช้เวลาอยากไปเดินห้างอยากจะไปทำบุญอืมกับเขาแต่เขาก็บ่เคยคิดที่สิพาเฮาไปอืม เธออยากไปเธอก็ไปผู้เดียวโลดหรือเธอสิไปกับหมู่ก็แล้วแต่เธอแต่ว่าฉันบ่พาเธอไปลักษณะแบบนี้ก็คือว่า อยู่นำก็มีแต่ ทุกข์ใจนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเขาบ่สามารถ ที่สิมีความเห็นอกเห็นใจในสิ่งที่เฮาอันอยากจะให้เขาปฏิบัติต่อเฮา เออมีแต่ คือว่ามันมันรู้สึกอึดอัดนะจ๊ะ เพราะว่าคนเฮาเนาะเวลาใช้ชีวิตคู่แล้วเฮาก็สิอยากมีเวลาบางเวลาที่เฮาได้ใช้เวลาแล้วก็สร้างความทรงจำที่ดีๆต่อกันแม่นบ่จ๊ะ แต่ว่าถ้าคนใดคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ตีตัวออกห่างหรือว่าบ่อยากจะมาใช้เวลา ส่วนนั้นร่วมกันกับเฮาเลยเนี่ย ก็แสดงว่า เขาบ่ บ่ได้แคร์เฮาเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เฮาอยู่กับไผคนหนึ่งแล้วเขาบ่แคร์ความรู้สึกเฮาเลยเนี่ยอยู่ต่อไปก็สิมีแต่เฮานี่แหละมีแต่ความเสียใจคิดหลายนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้อง คิดแล้วก็หยุดความสัมพันธ์นี้ไว้เลยอืม ถ้าฟังจบ เบิดห้าหัวข้อแล้วเฮาสังเกตเบิ่งคนที่เฮากำลังคบอยู่แล้วมี มีเกินสามข้อนะจ๊ะ หรือมีครบทั้งห้าข้อนี่ถ้าเฮายังฝืนคบต่อไปเนี่ยมีแต่เจ๊งกับเจ๊งเลยจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็ควร ตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของเฮาให้ดีเนาะจ้ะ อย่าไปจมปักอยู่กับสิ่งที่ บ่มีคุณค่าสำหรับชีวิตเฮาบ่ว่าชีวิตเฮายังมีคุณค่าให้เดินต่อไปอีก อีกยาวไกลเนาะจ้ะในช่วงที่คนเฮาเนี่ยคบกันแรกๆนี่เนาะจ้ะ มันสิคล้ายๆว่าเป็นตอนช่วงโปรโมชั่นอืมสามสี่เดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงโปรโมชั่นเป็นช่วงที่แบบว่า in love ละคนเฮาจีบกันนะจ๊ะมันสิมีหยังหวานแหวว แต่ว่าถ้าไผสำหรับไผที่แบบว่าเพิ่งคบกันได้ยังบ่ถึงเดือนหรือสองสามอาทิตย์เนี่ยอันนี้บ่นับเนาะจ้ะ สำหรับเหตุผลที่มาใส่ในการตัดสินใจ เฮาสิเริ่มนับตั้งแต่ประมาณคุยกันมาประมาณสามเดือนสี่เดือนเนาะจ้ะขึ้นไปจังสิเอาเหตุผลหาเหตุผลเนี่ยมาใส่ในการตัดสินใจว่าควรสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ดีเพราะว่าคนเฮานี่อยู่ถ้าเฮาได้ไอ้ลองคบไผคุยกับไผแล้วมัน มันบ่แม่นว่าสิ คบคุยไปซื่อๆเนาะจ้ะเฮาบ่ได้ อันมีเวลาเหลือขนาดนั้นเฮาคบไผเฮาก็ต้องการคนที่มาจริงใจแล้วก็จริงจังกับเฮาเพราะฉะนั้นแล้วเฮาสังเกตเบิ่งพฤติกรรมหรือการกระทำของเขาที่เขาแสดงออกที่เขาสื่อถึงเฮาแล้ว มันมันบ่น่าสิไปต่อก็อย่าลังเลเนาะจ้ะพี่น้องควรตัดสินใจให้เด็ดขาดอย่าเสียดายเวลาอย่าเสียดาย คนคนนั้นยังมีคนอีกหลายล้านคนจ้ะพี่น้องที่ สิสามารถเดินจับมือไปกับเฮาได้อืมเฮาอย่าไปเสียดาย เฮาจงใช้เวลาที่เหลือ เดินหน้า ต่อไปนะจ๊ะยังมีคู่ของเฮารออยู่หวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์กับไผที่เข้ามารับชมหรือไผที่กำลังลังเลในการ ตัดสินใจว่าสิเลือกคบกับคนคนนี้ต่อดีนะจ๊ะ เอาสำหรับคลิปนี้ Madam ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า